สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าซุ่มพี่น้องมุเจ้าสำบายบางในบ่นอ ครับมื้อนี้คนบ้านนอกมาครับมาจากพุ่นละครับมหาสารคาม ชาวไร่ชาวนาครับพี่น้องครับ <laughs> ผมเป็นชาวนานะครับเป็นเกษตรกรสันหลังของชาติ นะครับ ผู้ใดก็ <laughs> บ้านเดียวกันเนาะ <laughs> ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง ที่อยู่ปากน้ำและพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีโอ้เป็นพันเลยเนาะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ <laughs> ครับพันเลยครับแล้วก็ทักทายพี่น้องที่ฟังทางสถานีวิทยุของเรานะครับ 90.25 แล้วก็ทาง อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ไทยวอย นะครับก็สวัสดีทั่วไทยทั่วโลกนะครับพี่น้องที่ยังไม่หลับไม่นอนที่อยู่ต่างประเทศ พี่น้องครับ ผมก็อยากจะขอพูดแบบชาวนาชาวไร่ชาวนา นะครับ ผมก็มีโอกาส นะครับถึงผมจะขับแท็กซี่ แต่ผมก็เป็นลูกชาวนาผมก็พอจะรู้บ้างนะครับว่าการที่เป็นชาวไร่ชาวนา เป็นเกษตรกร เป็นสันหลังของชาติ แต่ทำไมพวกอำมาตย์ทั้งหลาย เมื่อดูถูกชาวนาดูถูกตาสีตาสา แล้วมันก็ ตบหัวแล้วก็ลูบหลัง นี่คืออะไรครับ หมดทางไป มันตันไปหมดแล้วครับพี่น้องครับ นี่มันม็อบ ธุรกิจ นะครับม็อบธุรกิจจริงๆ สำหรับเทพเทือกปปส.นี่นะครับ ไม่รู้จะทำอะไร นะครับหลังจากที่ไล่นายกรัฐไล่รัฐบาล นะครับเมื่อ ที่จะมีการ นิรโทษกรรม พอจบแล้วไงครับ รัฐบาลยุบสภาลาออกถอนออกหมดทุก เรื่อง มันก็ไปกลับบ้าน ทุกเรื่องที่มันทำมานะครับปิด กรุงเทพมหานครชัตดาวน์ ทำให้พวกกับผมที่ขับแท็กซี่ อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็พี่น้องที่หากิน ตามปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นที่ปทุมธานีนนทบุรี สมุทรปราการ นะครับแล้วก็ สมุทรสาคร ปริมณฑลนะครับ ทำให้พวกเรา นะครับ ต้อง ลำบาก ในการทำมาหากิน สืบเนื่องจากคนต่างประเทศไม่มาเที่ยวบ้านเรา จริงๆแล้วกรุงเทพมหานครประเทศไทยเนี่ยช่วงนี้ เป็นช่วงของ high season ครับพี่น้องครับ high season เมื่อนักท่องเที่ยวหรือว่าทัวร์ยุโรปเนี่ยครับตอนนี้มันหนาวที่บ้านเขานะครับหิมะมันลง นะครับ3 เดือนครับพี่น้องครับบางประเทศก็4 เดือน นะครับอย่างนอร์เวย์นี่ก็4 เดือน นะครับ เขายกเลิกนะครับยกเลิกการท่องเที่ยวมาประเทศไทย 50-60 กว่าบริษัททัวร์ สูญเสียรายได้เท่าไหร่ครับ 5-6 แสนล้านครับพี่น้องครับ แทนที่เขาจะเอาเงินมาเที่ยวประเทศไทย แต่กลับมีกลุ่มกปปส คปท ชัตดาวน์กรุงเทพ ปิดทุกจุด ที่เป็นจุดสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นราชประสงค์ นะครับสีลม อนุสาวรีย์ชัยศูนย์ราชการ ห้าแยกลาดพร้าว ถนนราชดำเนิน ไปไหนไม่ได้ครับ ในฐานะที่พวกเรา ขับรถแท็กซี่ส่งผู้โดยสารส่งแขกต่างชาติ ไปไม่ได้ก็ต้องให้เขาลงครับ เราก็ต้องอธิบาย ว่ากรุงเทพเนี่ย มันมีอะไรครับถ้าภาษาฝรั่งเขาจะเรียก protest บ้านเราก็ ม็อบปิดถนน นะครับเนี่ยป้าโถผู้ใหญ่คำพันธ์คือเจงเดี๋ยวพูดภาษาฝรั่งก็เป็น <laughs> อาจจะใส่เสียงหวาหรือว่าลักษณะอาจว่าถูกต้องนะครับนะก็ต้องขออภัยครับเพราะว่าป.4ครับ ครูภาครักจำพี่น้องครับ ผมเป็นครูภาครักจำครับ แต่ว่าจำได้สำเร็จก็ถือว่าเจ๊งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โรงเรียนวัดนะครับ ศาลาวัดบ้านสายแก้วคักพี่น้องครับ <laughs> นะครับในมาบอกมาคุยภาษาฝรั่งกับเขาก็ดีใจแล้วครับ นะครับถือว่าเป็นหน้าต่าง นะครับประตูแรกของประเทศไทยคือสนามบินสุวรรณภูมิครับ แต่ว่าถูก พวกกบส. ปิด ถนนกรุงเทพทั้ง7 จุดทำให้พวกเรา หาเช้ากินค่ำก็ลำบากอยู่แล้ว มาเจอปัญหาตรงนี้ ลำบากหนักเข้าไปอีกนะนี่คือส่วนหนึ่ง แต่ผมก็เป็นลูกชาวนาผมก็พอจะรู้เหมือนกันว่าการที่จะได้รับใบประทวน รับการจะนำข้าว มันเป็นยังไงแต่คนภาคอีสานเนี่ยครับพี่น้อง ปีหนึ่งเฮ็ดนาครั้งเดียวครับ ไปจำนำเขา ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลครับ2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งผ่านมาก็บ่เห็นมีปัญหา แต่มันมีปัญหาครั้งที่ห้าเลยครับพี่น้อง ครั้งที่ห้า ย้อนไผครับ ก็ย้อนพวกกบปส.
ไปปิด กระทรวงการคลัง ไป ธนาคาร ธกส.ธนาคารออมสิน ไปคู่ธนาคารกรุงไทย ถ้า ปล่อยเงินกู้ให้รัฐบาลชุดนี้ จะมีปัญหา ผมไม่เข้าใจนะครับว่าใครมาเป็นรัฐบาล ถึงรัฐบาลชุดนี้กู้ไป ถึงเขาไม่ได้มาบริหารคุณมาเป็นรัฐบาลคุณก็ต้องใช้หนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิม นะครับ คุณต้องเข้าใจ รองนายกก็เป็นมาแล้ว เป็นผอช.ก็เป็นมาแล้ว สั่งฆ่าพี่น้องคนเสื้อแดงก็สั่งฆ่ามาแล้ว แล้วมึงยังโง่อีกไอ้เทพ ขออนุญาตนะครับในฐานะที่ผมเป็นคนขับรถแท็กซี่เนี่ย ต้องไปเอ่ยถึงไอ้คนพวกนี้นะจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของผมหรอก มันทำให้พวกเราเดือดร้อน ทำให้พี่น้องชาวนาผมเดือดร้อน นะครับเมื่อวันหลายวันก่อนผมก็มีโอกาสได้คุยกับ นายกสมาคมชาวนานะครับคุณพี่วิเชียร ถ้าใครได้ดูโทรทัศน์ NBT วันก่อนเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมา ท่านก็ได้พูดชัดเจนนะครับว่า ชาวนาเขาดีใจ ที่มีรัฐบาลให้โอกาสเขา พี่น้องชาวนาที่ทำนา2 ครั้ง 3 ครั้งต่อปี นะครับรัฐบาลเขาก็ให้ จำนำได้2 ครั้ง นะครับ เพราะครั้งที่3ก็ไม่สามารถที่จำนำได้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันทำเกินหน้าเกินตาคนอื่นเขา นะครับคนที่มีน้ำ มีคลองน้ำมีชลประทานเข้า ที่ไร่ที่นา ก็เป็นโอกาสดี แต่ถ้าความชื้นไม่เกิน15เนี่ย ก็จะได้ 15,000 แต่ถ้า20ก็ได้ประมาณสัก 12,000 13,000 ประมาณนั้น ก็รัฐบาลเขาก็มองเห็นความสำคัญของชาวไร่ชาวนาชาวไร่ชาวนาทั้งหลายเนี่ยเขาก็ดีใจ ที่จะได้ใช้หนี้ใช้สิน ที่พรรคประชาธิปัตย์ที่เคยสร้างหนี้สร้างสินไว้ให้เขา ประกันราคาข้าวแล้วเป็นยังไงครับ พี่น้องชาวนารู้ดี นะครับสำหรับพี่น้องคนในเมืองก็คงจะไม่เข้าใจเท่าไหร่ นะครับแต่ชาวไร่ชาวนา ตาสีตาสาเข้าใจดีที่สุดครับพี่น้องครับ พี่วิเชียร ท่านบอกว่า ไอ้คนที่ไปอยู่กับกปปส.เนี่ย ตัวปลอม ไม่ได้เอาเรื่องจริงเข้ามาพูดครับพี่น้องครับ เรื่องตัวจริงก็คือท่านพี่วิเชียรเป็นนายกสมาคม นะครับ ถ้าท่านได้ดูโทรทัศน์ที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อ สักครู่นี้ คงจะรู้ดีนะครับเขามาทั้งชุด นะครับไม่ว่าจะอยู่ทาง นครปฐมไม่ว่าจะอยู่ทางลพบุรี เพราะว่าคณะกรรมการของสมาคมชาวนาเนี่ยมันหลายจังหวัดมารวมกันนะครับ เขาก็มาพูดคุยกันได้ปรึกษาหารือกัน ว่าเป็นเรื่องจริงและจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่ ชื่ออะไรสุวิทย์หรือว่าอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้ที่ไปอยู่กปสนะครับที่อ้างตัวว่าเป็นนายกสมาคมชาวนาน่ะไม่ใช่ครับ รู้สึกว่าเป็นช่างตัดผมด้วยซ้ำไป นะครับ เรื่องจริงของจริงก็คือ สมาคมชาวนาที่ได้พูดผ่านโทรทัศน์ NBT ไปเมื่อ 2-3 วันก่อน นะครับ นี่คือของจริง ก็ให้พี่น้องประชาชนเราได้เข้าใจ นะครับ รัฐบาลชุดนี้ ทำดีแล้วครับ ทำดีแล้ว นะครับ โดยเฉพาะนโยบายดีๆนโยบายต่างๆที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวรากหญ้า นะครับ มันไม่เหมือนกับคนดูถูกชาวนา นะครับ ตบหัวแล้วลูบหลังมันไม่ใช่ นะครับโดยเฉพาะไอ้ด็อกเตอร์ด็อกแต๋วเสรีเนี่ย นะครับบอกว่า เสียง15 ล้านคนเนี่ยไม่มีความหมาย นะครับมันบอกว่าปริมาณ สู้ เสียง 300,000 คนไม่ได้มันว่างั้น ดูถูกชาวนาชัดๆดูถูกพี่น้องชาวรากหญ้าชัดๆดูถูกพี่น้องพวกเรา ชัดๆแล้วเราจะเอาอะไรกับพวกมันล่ะครับ มือไม่พายตีนลาน้ำ ทำให้พี่น้องเราเสียโอกาส ทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรของเราเสียโอกาสที่จะได้รับเงินรับทอง ในการจำนำข้าว มีใบประทวนทุกคน นะครับ คนไหนที่ทำนา นะครับ พี่น้องครับ เราจะไปเชื่อ พวกกปปส.เราอย่าไปเชื่อ ไอ้นายกสมาคมที่เอาเรื่อง ไร้สาระ มาพูด ให้พี่น้องประชาชนเราได้ฟัง เราต้องเชื่อชาวนา ขอบคุณรัฐบาลที่ให้โอกาสชาวนา ได้ใช้หนี้ใช้สินขอบคุณรัฐบาล ที่ จะดำเนินการรับจำนำข้าวต่อไปครับพี่น้องครับ ก็คงจะพูดกันแค่นี้นะครับจริงๆแล้วอยากจะพูดมากกว่านี้ นะครับเพราะว่ายังมี 2-3 ท่านที่จะขึ้นมาพูดมาคุยกับพี่น้อง ก่อนจะจากไปก็ขอร้องสักเพลงหนึ่งครับ นะครับชีวิตของคนแท็กซี่ก็